This is the life.
โอ้คุณยายแบบเก่งมาก โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเลย โอ้ หวาน สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะเราจะ พาบาบ้านะคะ ไปตกปลา ที่ Rayong ค่ะ เพราะว่าที่สัตหีบอ่ะมันไม่ค่อยมีปลาแล้วนะคะ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ แล้ววันนี้ดูทุกคนอากาศดีมากดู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 ไม่มีเมฆฝนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงเช้าแล้วนะคะ เราจะต้อง รีบ รีบไปนะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึง Rayong แล้วนะคะ แล้วเราก็รอเจ้าของเรือที่นี่เพราะว่ามาเจอโดยบังเอิญที่สัตหีบนะคะ แต่ไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลยนะ ยิงยาวโอเค คุณยายขับรถเป็นไงบ้างคะสบายสบายใช่ไหมคะ เป็นครั้งแรกค่ะคุณยายขับรถมา Rayong นะ How you met him? Can you tell the story?
Story, they just come from the sea. So they come for take out to fish. So I just look. Oh, ba aloina, ba suena. <laughs> So understand? So there is many fish they catch. So
What fish I catch?
fishy ba
ปลาอินทรีนะ
ba like ba kapok, ba kapok, no, ba kau, ba kau.
ปลาเก๋า
It's become meet that talk.
You become friend with everyone there.
Because I'm talkative man, so I like to talk with people. I like to learn.
You got many friend, Thai friend there.
Good to see different real Thai, not about touristic, about local people, what they do, fisherman, fishing man, or whatever. It's good experience for me. He said he have a boat here. Can you come? I will be happy, he said. So we come for this. Empty.
แล้วนั่นไง นั่นไงมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ ดีใจที่เจอกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
ไปเถอะว่ามองวันนี้มองทะเลมองมีแรง ดูดู ไม่เคยกินเลย
All empty inside.
เออมันไม่มี <laughs> ผัก
<laughs>
แต่เจอกันนะคะ อ่ะแม่ขึ้นไป แมทชอบแมทชอบ โอ้ อ่ะเอาคันขึ้นไป คุณยายได้ลงเรือ <laughs> ไม่ได้คาดการมาก่อน สวัสดีค่ะ อันนี้คือจะได้ลงเรือประมงครั้งแรก ลำใหญ่เขาจะมีพนักงานชาวเพื่อนบ้าน ขึ้นเรือเลยจ้า ยายด้วยจ้า ไปเลยน้องไปเลยค่ะมาเดี๋ยวถือให้มาเอากระเป๋ามามัมมัมน้องเทจานหรือเปล่า <laughs> เหมือนเรือบ้าบ้าไหมน้ำแข็งมาแล้ว น้ำแข็งมาแล้วค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงหมายกันแล้วนะคะ พี่โอคานนะคะ เมาเรือนะคะ เข้าไปอยู่ข้างใน ไปอยู่กับคุณยายนะคะ เป็นไงคะ ไม่เมาเรือเลย เพราะว่าเป็นกัปตัน
อ๋ออาชีพผมอะเนาะ
<laughs>
ไม่เมาหรอก
เป็นไงคุณยายเป็นไงบ้าง ดูคนนู้นดูคนนู้นนอนไปเลยนอนไปเลย จะตกหมึกปะตกหมึกปะปกติเขาชอบตกอะ
เขาเมา
เออ
อยากอ้วก
โอคาน่าจะอ้วกอ้วกเลยนะ เอาถุงมา
นี่ไงกำลังเอา
โอ้คุณยายแบบเก่งมากเลย น่าสงสาร ไม่ได้เตรียมพร้อมมาจะลงเรือ ดูแต่น้องไม่ย่อท้อ โอ้ ได้แล้วหนึ่ง
ปลาอะไรเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ first fish <laughs> ได้แล้วได้แล้ว ดูสิปลาอะไร
แดง
ปลาแดง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ความหวังมาแล้วความหวังเว้ย
หางเหลืองญี่ปุ่น
ตกป่ะ มอเหรอ เหมือนกัน <laughs> same fish same fish but baby อยากไปเตียง
เข้ามาลุกขึ้นมา
ไปนอนข้างๆงาเบีย เด็กเขาตื่นเช้าไงคะ เขาก็เลยไม่ไหวกัน
หมอน
<laughs> ใครไม่ไหวส่งข่าวเด้อ สู้ๆโอ้ยอยู่ วอร์มเครื่องยังไม่ร้อน
Warming.
เครื่องยังไม่ร้อน เออเออ ให้มันได้อย่างนี้ นะ โอ้ ไปอ่ะ
หมูสีหมูสี
หมูสี
You look like sweet potato. <laughs> Look at the face. <laughs>
โอ้ยหอมมาก ดูกัปตัน ยังสดชื่นอยู่เลยกัปตัน
โอ้ยต้องมือไหมเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเงี้ยเดี๋ยวผม
เอาเชือกดึงเอาเชือกดึง
อะไรอ่ะเบ็ดเกี่ยวอ่ะ
เบ็ดเกี่ยวนิ้ว เอาเชือกดึง
เกี่ยวก่อนมานี่นะ
เอาเชือกดึงเชือกดึง
เปิดตัดเลยก็ได้นั่งโอเคไปนั่ง
ไอ้ยา
เดี๋ยวนะ โอเค
เกี่ยวมันลงได้
ได้ไม่ได้ทะลุไม่ได้ดิ
1 วินาที หนึ่ง สอง
โอเค
Geçmiş olsun.
อย่ามองไหมอย่ามอง อย่ามองเอาปะ
อย่ามองอย่ามอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย first time หรือเปล่าเนี่ย ครั้งแรกวะ
ไหนสลิงป่ะสลิง
สลิงสลิงให้ยา
สลิง
กินไหม
กิน
กินเอา
เอา
เอา แหม โอ้หมานหมาน
โอ้
โอ้ย
ไม่ได้กินไม่พอหรอกนะพี่
โอ้
ถ่ายคลิป
แซูมซูมเจอใครก็คือเอาหมดอ่ะ
โอ้ยดินแรง น้องตื่นแล้วนู่นนู่นใส่ตะกร้านู้นเออ เออ ใช้ได้ใช้ได้เร็วจับเร็ว
You come Turkey, I have no big boat like this, but I have small. I take you.
เขาบอกว่า พากัปตันไปว่ายน้ำได้ ไปตุรกีกี่ปีดี
โอ้
I said life is short.
ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไปหรือเปล่า
หน้าโลไงคะหน้าโล
อะไรนะลูก
หน้า
นั่น
low season
หน้าที่มันเป็นมรสุมอ่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ค่อยได้ออก
อ๋อ
หิว
หิวตอนนี้หิว
ไปข้าวกินข้าวที่ร้าน
ไปไหนอะ
กินข้าวที่ร้านกินข้าวที่ร้าน
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร What
อุ้ยสดมากเลย
บ้านระเบียงปูค่ะ
บ้านระเบียงปู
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 ครับ
I want to test your food also. Okay.
เออ
We will see.
โอเค
My friend, my friend, my friend.
มาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งไม่เหมือน
สนุก Very good. Everything very good.
เพราะปกติมันก็วางอวนอย่างเดียววันนี้ได้พา friend ไปตกปลา
สบาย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 
ดูสภาพ ดูสภาพของแต่ละคน ตีตั๋วนอน
ตัวนอนมา
ครับ รองเท้าน้องอยู่นี่มาเลยออกมาเลยลูกมา ทุกคนมาเลย คอนไหวไหมลูก ไหวบอ
เอาไปก่อน
ไป
You come?
ไปด้วยกันไปด้วยกัน ขึ้นไปแม็กขึ้นเลยลูก
อุ้มขึ้นไหม
Fresh.
Fresh.
Oh, this is the life, you know.
<laughs>
Natural.
Natural as you like.
ผู้ชายหล่อจังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ไหมมาหนูถือของ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เรามาอยู่กันที่ร้านระเบียงปู ปลาจากประมงทั้งนั้นเลย อันนี้ที่เราตกได้นะคะในนี้
ใช่ใช่
นี่ที่เราตกได้ ดูผลงานของเราวันนี้ แล้วก็มีอันนี้ปลาที่ร้านก็มาจากเรือเหมือนกันนะคะ นี่ ดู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 ตัวเบลอเลย กินเลย อุ๊ย ข้าวผัดปูมีไข่
มันปู
ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ข้าวผัดครับข้าวคลุกมันปู
น่ากินมาก ไม่ <laughs> โอ้ข้าวคลุกมันปู
Ne fark var?
เพราะว่ามันมีมันของปู
อ่า
ไหนลองชิม
เอา
เอาซอสอันเนี้ย
อ่า
ใส่ลงไปแล้วมันก็จะแบบ
อร่อย
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดลูกน้ำจิ้มซีฟู้ด
นิดนึงนิดนึงเผ็ดเผ็ด
นิดเดียวเผ็ดนะ ชิม
ข้าวผัดมันปู
Too much. Full.
เออเกรงใจเกรงใจ
เอาเลยครับไม่ต้องเกรงใจครับอันนี้มาแล้ว
นี่มะนาวมาแล้วลูกน่ากินจัง
เอ้าหนูไม่กินอ่ะ เนี่ย
เมื่อกี้ซัดมาม่าไง
กินมาม่า
ตอนลงอ่ะ พอลุกจากไข้ปุ๊บก็ซัดมาม่าเลย เรือเข้าอ่าว
พอจอดเข้าอ่าว
เมื่อกี้เราน่าจะยึดมาม่าไว้เนาะ
อุ้ยพอตื่นมาก็ชี้มาม่าเลย
เออ
แม่
ก็กินค้างอยู่
แม่ต้องกินนะลูกนะ
เพราะว่าอันเนี้ย
อันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ขนมจีนน้ำยาปู
มัน
ขนมจีนน้ำยาปู
แต่ความจริงมันใหญ่กว่านี้อ่ะแม่ให้เอา
เล็กๆเอาเล็กๆค่ะปลาพิเศษ
Not about seafood, this restaurant.
ใช่ fresh from his boat.
Yes, and cook here.
Family cooking.
Very good.
แบบมาแล้วนี่ซูชิซูชิ
Honey, we have to eat all together.
อ๋อ
กินเลยลูกกินเลยลูก
อันนี้นี่นี่
ไม่จิ้ม
จิ้มจิ้ม
เผ็ดไม่ได้ไง
ลองดูก่อนลอง
โอ้ยนี่นี่ของโปรดเขาเลย โอ้
เออ
เขาบอกซูชิปั๊บ ไปกินกับข้าว
ลองดูลองดูครับลองดู
Melt in your mouth.
นี่ไหมครับผมว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยจะเข้าท่ากว่านะครับ
อันนี้ก็อร่อยเนี่ย dip in this sauce.
Not this one.
อันนี้วาซาบิ
Yes.
วาซาบิกาซิวาซา
It's like a Turkish delight.
โอ้ละลายในปากเลย
ละลายเนื้อมันจะพลิกของเขาเลยครับ
Most expensive. เป็นไงคัน อร่อยมาก
Come on. I catch with seafood.
ซีฟู้ดซีฟู้ดใครอยากกินต้องระเบียงปูนะคะ โอ้โห อร่อยมาก
Sure.
สุดยอด
Yeah. I think better with this.
ใช่ใช่ he said
ชอบซีฟู้ดเลยไหม
ซีฟู้ดเขาชอบเผ็ดๆเปรี้ยว
ไม่เผ็ดไม่อร่อยเข้าใจนี่
ๆ ไม่เผ็ดไม่อร่อย แมทช้าๆจ้ะ ของแพงจ้ะ ไม่แพงไม่แพงจ้ะ
ทานเถอะจ้ะขอให้ทานเถอะจ้ะ
คนเดียวคนทำไปเขาปากหวานแม่อะไรอย่างเงี้ย อร่อย อร่อยมาก
ข้าวไม่สนเลยอ่ะ
Fresh sashimi.
มันหั่นชิ้นเล็กไปหน่อยนะ
ย่ากำลังกินเลย
เป็นไงบ้างฮะ
So nice. นิดหน่อย Fat, but it's very good, really. This, I'm sorry for my friend from here, from Turkey. When they watching me, I eating fresh squid and not cooked one. <laughs> But it's very good. อร่อย
ตุรกีไม่กินของดิบ
เอ้าเหรอ
ไม่กินของดิบ
ไม่เลยนะ
อย่างเห็นอย่างเงี้ยแบบ อีเลยอ่ะ เออ
เหมือนคนไทยเมื่อไทยคนไทยเมื่อก่อนก็ยังไม่เคยกินปลาดิบอย่างนี้นะเฮียนะจะกินเป็นปลาเนาะเหียว่าปลาในทะเลยังกินกันได้อยู่
มันจะตัวใหญ่อะ
แซ่บหลาย
กินมันปลาโอไง
ใช่
Try with wasabi ดิ เออ
เอาหั่นเก่งด้วยนะ ก็ทำกับข้าวเก่งนะ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
เออเฮียก็ชอบซีฟู้ดมากกว่า กี่องศาได้
But good.
ลองค่ะ
She cook นะ She cook
เปรี้ยวลงบ้าน
Home cook ที่แท้ true
แต่ว่าถ้า ทุกคนไป เดียว อร่อยแต่ปกติก็มีรสเปรี้ยวแต่เขาที่ว่าเอาเปรี้ยวแต่เปรี้ยวให้ก็จะลดนิดนึง
ที่เราตกกันวันนี้นะคะ โอ้ my god สดกว่านี้ไม่มีแล้ว
จะต้องเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแต่ก็ไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขนาดตรงต้องเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่มีขิงมีอะไรนะ
อืมโอ้นี่แรงแล้ว โก้เลย
ยอด
อ้าปากรับไว้
ไปเลย
ซดน้ำซุปด้วยนะคะ
ซุปปะเนี่ย
ลวกด้วยซุปด้วย
อร่อย
Spicy also. Is the water spicy?
ไม่ spicy from sauce
You put sauce. Amazing Thailand.
Amazing Thailand
Very different.
มันไม่เดือดอีกแล้วอ่ะ
ปลาสดสดนี่
That we catch.
เขียว
ใช่ใช่
กล้วยกล้วยกล้วย
Massage.
จิ้มจิ้มเยอะ
เนื้อเป็นริมเป็นริมเลยเนี่ย
หวาน
เป็นไง
พูดไหม
หวานเจี๊ยบ
ใส่หน้าแปลว่าอร่อยนะคะ
ไปหรือเปล่า
หวานนะหวาน
สุดยอด
หวานไหมเนื้อมันหวานไหม
หวานเนื้อปลาเนื้อปลาหวาน
But it's very good, lah.
เออ อร่อยนะ
I think when we go Turkey, don't cook any fish. And don't waste the oil and don't waste the gas.
ใช่
Just
ไม่ต้อง
I catch.
ไม่ต้องทอดไม่ต้องอะไรแล้วกินแบบนี้เลย เออ จับปลามา ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้าน
เครื่องราง
เครื่องราง
ใช่เป็นเครื่องราง
ใช่
Hanging somewhere in shop.
อ๋อแฟนที่ร้านเลยล่ะ
ใช่โชคดี อะไรตุรกี
ขอบคุณครับ
One for your wife.
ให้ภรรยาให้ภรรยา
ขอบคุณครับ
Kaptan. Kaptan number one
Number one captain
in Thailand.
In Thailand.
ขอบคุณครับ
Number one. Small. For you.
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะอาหารอร่อยอร่อยนะครั้งหน้าเดี๋ยวไปด้วยกันอีกเนาะอีกนะ ขอบคุณมากนะคะ จริงๆมันมีสีชมพู bye bye แม่ bye bye ก่อนไป
Kaptan, Kaptan. I want to say from here last, for me again, one of the Thai man.
แล้วว่า
All Thai people is very good hospitality and very friendly.
ขอบคุณสำหรับมิตรภาพมาก ๆ นะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับทริปตกปลาของบาบานะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ